สวัสดีครับ วันนี้เล่น Minecraft ในคอม ไม่ใช่ในคอมสิในโน้ตบุ๊ก หน้าวันนี้ก็ จะมาเล่น ผมลง mod ปืน แล้วผมลง mod ปืนไปเป็น mod ที่แบบ สามารถจิกปืนได้ นั่นแหละครับ เอ่อผมจะลอง mod นี้อยู่ผมสร้างบ้านมาแล้วแหละ บ้านใน mod เนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตัดคลิปตอนที่มันจะ ถึงเวลาที่ผมต้องเข้านะครับ โอเคเลย สามสอง หนึ่งเอ้ยนี่อันนี้มันอันนี้ อันนี้อ่ามัน มันมันโหลดเสร็จแล้วแต่มันยังโหลดตัวเกมจริงๆไม่เป็น ดึงกระดาษทิชชู่มา จากนั้นเดี๋ยว เอาไว้เก็บอย่างเงี้ยซะ จะลองปิด มาแล้
เอาพัดลมไป
วมาแล้วนะครับฮะอะไรเหรอ
พัดลมไป เอาพัดลมไป
โอเค มาแล้วมาแล้วบายครับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบจุดสอง เนาะ อันนี้บายครับของแท้นะครับ เออผมสามารถเลือกเวอร์ชันได้แต่หมดเนี่ยมันแค่เป็นหนึ่งจุดหนึ่งจุด บ้านแบบที่ผมสร้างบ้านเป็นแบบที่ต่างหาก โอเค เข้าไปเลยเกม Minecraft น้ำรีเรา รีโหลดโวเอ่อบิ๊ก อ๋อกำลังโหลดอยู่นะครับ ศูนย์เอ้าทำไมมันไม่มีวะ แล้วโอ้ โอเคมาแล้ว อ๋อตอนที่ลงแบบนี้โอ้ยผมถือปืน เอ ยู จี นะครับ เออเดี๋ยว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 นี่เดี๋ยวผมจะลองรีวิวบ้าน นี่หน้าบ้านเท่แล้วคุณ คนเท่ไหม <coughs> นั่นคือที่ประหารของผม ก็คือผมจะมีคนใช้เป็น เอ็น พี ซี ถ้าใครทำไม่ดีประหารอันนี้อันนี้ผมเอ่อเหมือนเด็กนะผมก็เป็นเด็กนั่นแหละก็เล่นของผม เนี่ยเอาปืนเลยก็ได้มาสังหารนะอันนี้ปืนอะไรก็ไม่รู้ อ่านให้หน่อยอะ monster ไอ้เรื่องอะไรวะ ยิงเลงตุ้ม headshot เดี๋ยวผมจะลองปืนอันนี้ให้ทุกคนนะว่ามันแตกไหมมันก็ต้องแรงสิว่าปืนขนาดนี้ อันนี้ผมจะลองยิงแบบไม่มีคนก่อนนะครับ ลองปืน โอเค มีกระต่ายว่าผมอยากยิงกระต่ายผมรักสัตว์ เออคือสุสานนะ เนี่ยคุณทุกคนด่าผมว่าเฮ้ยเด็กน้อยนายสร้างอะไรของนายแบบสร้างสุสานปัญญาอ่อนไม่เรื่องของผม ด่าผมแล้วแต่แฮ่ ด่าผมแล้วแต่ใครอยากด่าก็ด่านะครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว YouTube เนาะเนี่ย YouTube มี dislike โอ้ยแหลกนี่มีทางเข้าให้เข้าด้วยเป็นไงล่ะเท่ สุดท้ายหลักแล้วสวัสดีเจ้ากระต่ายอันนี้ก็เป็นทางเข้านี่นะครับอันนี้ผมลง mod มาด้วยนะ จริงๆอ่ะ mod ปืนอ่ะมันต้องมีแต่ปืนไงแต่อันนี้ผมไม่ได้ลง mod แต่สอง mod นะ ว่าไม่รู้ว่าคนสร้าง mod ปืนใจดีใจดี แบบใจดีขนาดไหนถึงแบบเอา mod อันนี้มาแถมด้วยอ่ะดูดูดูเนี่ยนะครับอันนี้เป็นธรรมดามันก็มีให้เลือก นี่มี mod อันนี้มี YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยวโอเคนี่อันก็เป็นปืนส่วนปืนโอเคก็อยู่ตรงนี้เป็นชุดทหาร อันนี้ mod ปืนพกอันนี้ mod ปืน ยู เอ็ม จี เป็นปืนที่รัวปืนเบา โอเคอันนี้ก็บ้านผมมีชั้นสามนะ ทั้งหมดสามชั้นอ๋อตรงนี้ก็เป็นห้องนอนแต่ผม แต่อันนี้ผมจะตั้งก็บอกว่าเป็นห้องนอนแต่ ผมลืมไงก็คือผมลืมสั่งแต่ก็เอาไว้นะมันเท่ดีอะผมว่า มันแบบเหมือนเป็นห้อง วี อาร์ ทุกคนรู้จัก วี อาร์ ไปเพราะว่าตอนที่ วี อาร์ เดินไปไหนมันก็ต้อง แบบต้องมีอันใหญ่ๆอันนี้แผนที่บ้านผมนะครับก็เป็นสระว่ายน้ำอยากใครอยากเห็นสระว่ายน้ำก็มาอยู่ตรงนี้ด้วยแทมโบลีเดี๋ยวก็โดดก่อน ถ้าใครอยากลง map อันนี้เอ้ยลง mod นะครับผมขอโทษถ้าใครอยากลง mod อันนี้ก็ลงได้นะครับไปที่ เอ่อ Minecraft แบบ Java นะครับไม่ใช่ Minecraft มือถือนะครับไม้ทำมือถือไม่มี mod แบบนี้แน่นอนก็มีอยู่แหละแต่มันไม่มีแบบขนาดนี้ อันนี้เป็นที่กระโดด มันก็มีชั้นสองมันดูไม่ปลอดภัยวะ อันนี้เป็น เอ่อที่เลี้ยงวัวนะผมว่ามันดูแคบๆอ่ะ เออเดี๋ยวผมจะขยายมันตอนที่ไม่ทำคลิปแล้วกัน อันนี้ก็คือสถานยิงปืนนะครับที่ทดลองปืนเนาะ บ้านในฝันของผมนะครับอยากมีที่ยิงปืนเพราะว่าจะชอบปืนอยู่แล้วแล้วผมก็แบบอยากทดลองปืนอะไรกัน ก็ยิงเหล็กด้วยทุกคนเคยดูคลิปที่แบบยิงปืนเขาก็จะยิงเหล็กกันเสียงเป้งนะ เดี๋ยวผมจะลองรีวิวบ้านข้างในไอ้ก็คือบ้านที่แบบธรรมดาที่ผมสร้างมาให้ เอ็น พี ซี อยู่อันนี้เป็นที่ทดลองระเบิดนะครับระเบิดอ่ะมันจะมีระระเบิดหลากหลายให้ดู ระเบิด อันนี้ระเบิดแก๊สระเบิด สารเคมีนี่ครับที่นี่จะเป็นที่ระเบิดจริงๆเป็นตัวแต่ผมระเบิดไปแล้วผมไม่อยากสร้าง นี่เป็นทางเข้าเดี๋ยวผมก็จะสร้างต่อนะครับ ฮะ มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีอีกพวกผมยังไม่รีวิวบ้าน อันนี้นะบ้านมันก็เปลี่ยนแบบบ้านธรรมดา มันไม่มีเฟอร์นิเจอร์เลย อันนี้เป็นทาง นี่มีแบบที่เก็บของอันนี้เป็นเหตุที่ นะครับ เออ นะครับ ก็ เดี๋ยว แล้วผมก็จะขยายแผนพื้นที่ในบ้านผมเลยแหละ ไปครับ มันเป็นมากกว่าเกม มันสามารถแบบ เฮ้ย บ้านมีพื้นที่เยอะ อันนี้ไมโครเวฟสองอัน อันนี้นะ บ้านโคตรใหญ่แต่มีห้องครัวหนึ่งอันอ่ะ โอ้โห นี่น่าตอนที่กินข้าวน่าจะอึดอัดกัน อันนี้นะครับ เป็นห้อง ห้องเก็บกระสุนปืนนี่แหละ จริงๆ ไปครับ มันไม่ต้องเก็บกระสุนปืนแล้ว เอ้ย ครับมาก็ได้ ไม่ ผมจะทำให้มันดูเหมือนแบบสมจริง ที่ห้องเก็บกระสุน ครับ ถ้าเป็นของจริงผมก็แบบแยกกล่องว่าตรงไหนเป็นปืนอะไรนะ กระสุนมันมีเยอะแหละ วันนี้เป็นอะไรอะ ไฟเหรอ ไฟอะ เอ็ม พี ซี ในห้องนอนของ เอ็ม พี ซี คนนี้ไหมนี่ มันไม่ใช่นะครับ อันนี้ เอ็ม พี ซี เข้ามาเอง บ้านผมเท่ไปแล้วครับ นี่ ชั้นสองครับ เดี๋ยวรีวิวให้เสร็จก่อน ก็คือบ้านผมแบบถ้าใคร แบบอยู่มาใหม่น่าจะแบบหลงทางอ่ะ น่าเป็นอันนี้ห้องนอนที่ผมสร้างไม่เสร็จ จริงๆสร้างเสร็จแล้วแต่เป็นขี้เกียจ นี่ห้องคอมนะครับ สำหรับ ถ้าตอนรับผมฝ่ายว่าเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ก็ก็มีทีมงานนะ พิมพ์คอมนะ แบบตัดต่ออะ จริงๆมันไม่ได้มีแค่นี้นะ มันมีอีกห้องนึง ห้องเป็นทีมห้องเป็นทีมงาน มันอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ เออ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปชั้นตรงนี้เลย ทั้งหมดนะครับ กำแพงเป็นแบบเป็นอิฐอย่างเดียวอะแล้วไม้ แล้วส่วนพื้นแล้วก็เพดานมันก็เป็นไม้อะผมชอบ เพราะว่ามันดูเหมือนมันเย็นอะเพราะว่าตอนที่อากาศหนาวก็ใช้อันนี้แหละ เพราะว่ามันจะได้กันหนาวเนี่ย อันนี้ก็เป็นห้องนอนครับของผม จริง จริงๆผมแบบไม่ได้เป็นคนที่แบบ ชอบห้องอะไรใหญ่ขนาดนั้น จริงๆ เออมัน น่ะผมสร้างแค่นี้ก็ได้แล้ว แต่จริงๆส่วนหนึ่งมันก็เกี่ยวกับการขี้เกียจสร้างก็ได้ อันนี้เป็น เอ่อ นั่งนะ ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรครับ สงสัยนั่งชมวิวนะ นั่งแบบนั่งคนอ่ะเป็นแบบ ซี อี โอ อ่ะ อันนี้เป็น เอ่อ รูปภาพนะครับ ใครจะมาดูก็มาดูได้ อันนี้เป็นห้อง เอ่อ ห้องอะไรวะ ห้องห้องรูปภาพเด็กพอจำไม่ได้วะ นี่เป็นห้องน้ำนะครับ โอ้โห บ้านโคตรใหญ่ ห้องน้ำแม่งโคตรน้อยอ่ะ ไม่รู้ว่าหนึ่งหรือว่าสองวะ จำไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้แบบ ไม่ได้สนใจเรื่องห้องน้ำเลย น่าจะหนึ่งอ่ะ ดูดิห้องมันดูเหมือนใหญ่แต่เข้าไปปุ๊บ อ่า โคตรเล็ก เนี่ยมัน มันดูเหมือนใหญ่อ่ะ อ่ะ อันนี้ก็เป็น รีวิว อันนี้ครับเป็นห้องเออแบบอันนี้อะนะมันก็แบบสวยงามของจริงน่าจะสวยงามเนาะ ขนาดในเกมมันจะสวยงามแล้วอะถ้าลงภาพมอดน่าจะแบบอลังการงานสร้างเฮ้ยผมยังลืมรีวิวฝั่งนู้นดีกว่า เนี่ยเนี่ยฝั่งนู้นมันก็อยู่ตรงนี้แหละ มีทางลงไปอะ นี่เป็นห้องตัดต่อนะครับ อ๋อห้องน้ำมีสองห้องอะไรล่ะทำอะไรล่ะ อาบน้ำเหรอ อาบน้ำสิทำท่าอย่างนั้น ขี้มั้งอันนี้เป็นห้องนะครับปิดแบบสาม สามคอมเลยนี่นี่ฝั่งนี้คือจริงๆผมจะเป้าหมายว่าน่าแบบมีของเก็บเยอะไม่ไม่มีเลยขี้เกียจอย่างเดียว อะ โอเคครับ ผมก็จะพยายามนอนที่มันไม่ขี้เกียจแล้วอะ นอนแบบนอนเช้าอะแบบนอนกลางคืนแบบตอนสองทุ่มมาปกติผมนอนเที่ยงคืนอะไรแบบเนี้ยมันแบบพยายามแล้วมันไม่เป็นละอะ อันนี้เป็นห้องกินข้าวนะครับ เอ็ม ซี เยอะแต่ดูดิเก้าอี้แม่งไม่ครบอันนี้นะครับจะไม่มีที่แบบปิกนิก จะมีเตาแก๊สอันนี้แล้วก็การบังฝน อันนี้เป็นอะไรเพื่ออะไรไม่รู้สงสัยมันกว้างดีอะว่าผมชอบบ้านกว้างๆ แต่ทำไมแต่ทำไมผมชอบห้องนอนแคบๆวะ เอออันนั้นไม่ได้เกี่ยวนั้นผมขี้เกียจโอเคตกลงขี้เกียจมาไปสระว่ายน้ำมานี่ลึกประมาณ กี่เมตรเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปเดินอีกสามทีเป็นหายใจไม่ออกตายเลยทีนี้อ้ออันนี้เป็นเทมโบลีน มาแทนอันนี้เลยอะไอสลามอะนี่มีแบบเอฟเฟกต์สีขาวด้วย โหแม่งเออมันโคตรใหญ่เลย <coughs> ลมอะไรจะใหญ่ขนาดนี้ อันนี้ก็มีนะเอฟเฟกต์สีขาวด้วย เออ อันนี้เป็นฟาร์มวัวเนาะ ตอนนี้นะครับน่าจะเป็นฐานแต่เขา ทำให้แบบหลอก ที่จริงมันดูง่าย